วันนี้เราจะมาเปิดแพ็ครับนักเตะนะครับ นี่เลยครับที่ใช้100แต้มนะครับในการเปิดนะครับ มาลองดูนะครับ จะลองดูสัก 16 รอบนะครับ ดูดิครับว่าจะมีตัว overall 90 บวกมากี่ครั้งนะครับ นี่ครับมาครับ แล้วจะมีตัว 99 ออกมาหรือเปล่า 98 ก็ยังดีนะครับ ไปดูเลยครับ จะเปิดสัก 16 ทีนะครับ มาครับมาดูนะครับ ทีแรกไปเลยครับ ของเดิมเคยเปิดไปแล้ว 4 ครั้งนะครับ ไม่ต้องรอช้านะ เปิดไปยาวๆครับ 16 ทีครับ มาดูนะครับ จะมี walk อีกทีครับ โอ้โห ทีแรก 83 ครับ มาเลยครับ ทีที่ 2 ครับ ไปครับ กระตุกเล็กน้อยครับ มาครับ ไม่ทันตั้งตัว เปิดเลยครับ 81 นะครับ จะ work ไหมเนี่ยครับ 2 ทีไม่มี walk ครับ มาครับ ทีที่ 3 ครับ เอาขอแสงเดียวมั่งนะครับ มาครับ มาดูครับ จัดกันให้ดูครับ ว่าควรจะเปิดหรือไม่เปิดนะครับ โอ้โห 80 มาก็ดีสุดตอนนี้คือ 83 นะครับ มาดูนะครับว่า 26 ทีจะดีสุดคือ overall เท่าไหร่นะครับ มาครับ ไม่ทันตั้งตัวครับ ทีที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้ครับ โอ้โห 80 มาอีกแล้ว จะ work ไหมเนี่ยครับ เอาไปครับ ไปกันต่อครับ ทีที่ 5 นะครับ มาดูนะครับ เอาไปครับ ไม่ต้องรอแสงครับ มาครับ 83 มา 2 ทีนะครับ เปิด 5 ครั้งครับ ได้ 83 แล้ว เอาอันนี้ไม่ต้องรอแล้วครับ ปุ๊บปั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 ๊บ โอ้โห คือตกเลยครับ ปุ๊บปุ๊บปั๊บ โอ้โห 82 มาแล้วครับ เอามาครับ ไปกันต่อครับ 6 ทีแล้วครับ เข้าทีที่ 7 ครับ มาครับ เปิดกันให้เห็นเลยครับ ว่าควรจะเปิดดีไม่ดีนะครับ โอ้โห 81 มาครับ <laughs> ไปกันต่อครับ มาครับ จุบ ไปครับ มาดูนะครับ 82 ดีสุดคือ 83 นะครับ ตอนนี้ไปกันต่อครับ เอาขอลองสักแสงหนึ่งแล้วกันนะ 2 แสงก็ยังดี เอาไปครับ เราลองดูเชิงครับ แสงแรกมาครับ แสงที่ 2 ครับ เอาเปลี่ยนบ้างครับ ลองดูครับ เดี๋ยวจะมีวอล์กบ้างครับ 81 นะครับ โอ้โห ไปต่อครับ ทีที่เท่าไหร่แล้วนะครับ ทีที่ 9 นะครับ เอาไปนะครับ ไปกันต่อครับ ดูกันยาวๆไปครับ ดูครับ โอ้โห 80 มาอีกแล้วครับ ไปกันต่อครับ มาครับ ทีที่ 11 แล้วนะครับนี่ ชุบ โอ้โห 80 อีกแล้วครับ โอ้โห work ไหมเนี่ยครับ ไปนะครับ ยังไม่ได้โอ้อดีกว่า 83 เลยครับนี่ ใครคิดจะเปิดก็อย่าไปเปิดดีกว่าครับ เหมือนเอาแต้มมาทิ้งโอ้ยมี84โผล่มาแล้ว เอาขออีก3ทีแล้วเลิกแล้วครับครบ20พอดีครับเปิดรวม20ครั้งนะครับ โอ้ย89มาครับเอา มาครับ โอ้โห89ดีสุดครับทีสุดท้ายครับเอามาครับ ทีนี้ขอสัก3แสงแล้วนะครับ1แสงนะครับ ทีสุดท้ายครับ ดีสุด overall 89ครับ2แสงครับเอาแสงอีกแสงครับ มาครับแสงสุดท้ายครับ กดไปตรง EA Sport ดูที่ครับจะใจดีป่ะครับ โอ้โห เปิดไป16ทีนะครับผมครับ ได้ดีสุดคือ overall 89ครับที่เหลือคือ80 82แล้วก็83ทั้งนั้นเลยนะครับ ผมว่าไม่ควรเปิดดีกว่าครับเอาแต้มเก็บไว้ทำ รอแรกภารกิจใหม่ดีกว่าครับ <laughs> นี่นะครับใครจะเปิดก็ตามนั้นครับหรือว่าคุณอาจจะดวงดีกว่าผมก็ได้ครับหรืออยากลองก็แล้วแต่นะครับโอเคครับถ้าชอบใจฝากกดถูกใจกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับขอบคุณครับ